พระทูลกระหม่อม นี่เวลามันใกล้จะ6 โมงแล้ว
ไม่ใช่ใกล้6 โมง 6 โมงเช้ากว่าแล้วเนี่ยเธอหลับสนิทเลยนะ
เสด็จพี่ปลุกทำไมอ่ะ
เอา แล้วจะไม่ปลุกได้ยังไง พี่ฝันแปลกประหลาดมาก
ฮะ เสด็จพี่ทรงพระสุบินเหรอ
ใช่
สุบินว่าไงอ่ะ
ฉันฝันเห็นคนแก่
แก่มากไหม
อายุนับร้อยปีทีเดียว
วิตายแล้ว แล้วคุณแก่มาทำอะไรอ่ะ
เขามาบอกว่า ไอ้การที่เราบวงสรวงต่อองค์เทวาลัยเมื่อเช้านี้ จะเป็นผลสำเร็จ
สาธุ สำเร็จอย่างไรหรือคะทูลกระหม่อม
เขาบอกว่าผู้ที่จะสืบบัลลังก์ของเราต่อไปน่ะ ให้เรารอคอยหน่อย ขณะนี้กำลังเดินทางมาแล้ว
กำลังเดินทางมาแล้ว
ใช่
เขาเป็นใครอ่ะ
คนแก่ในฝันบอกว่า เป็นชายหนุ่ม นะ อายุประมาณ20 กว่าปี
ชายหนุ่มอายุ20 กว่าปี แล้วเราจะรู้ได้ยังไงก็มีเยอะนี่ภายในนครเราก็มีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ
แต่มีข้อสังเกตว่า เด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ยมีกงจักรสลักอยู่ในมือด้านขวา
โอ้ มีรูปกงจักร
ใช่
สลักอยู่ในมือด้านฝา
ถูกต้อง และคนแก่ยังบอกว่าอีกไม่ช้ากำลังจะเดินทางมาถึงราชวังเราให้เรารับเอาไว้
โอ้หม่อมขา นั้นแสดงว่าที่เราบวงสรวงต่อองค์เทวาลัยเมื่อเช้านี้
เป็นจริงขึ้นมาแล้ว
โถ ขอเดชะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนครไขแสง โปรดได้ช่วยเถอะ ส่งคนมีบุญมีวาสนา จะได้สืบสันติวงศ์ต่อจากพระองค์ต่อไป
ใช่ฉันเองก็ภาวนาไว้อย่างนั้น
แก่มากนะ
โอ้ยอายุเป็นร้อยปีทีเดียว
กี่คนน่ะ
คนเดียว
มาคนเดียวเหรอ
ใช่
เข้ามาทางไหน
เนี่ยตอนแรกนะมันเป็นควันสีขาว เป็นกลุ่มควันลอยเข้ามาทางหน้าต่างนั้นน่ะ แล้วกลุ่มควันก็ค่อยๆจับกันเป็นร่างของคนแล้วก็เป็นคนแก่
ในฝันนะ
ใช่ จะฝันก็ไม่ใช่จะไม่ฝันก็ไม่เชิง แต่ฉันยังจำติดตาอยู่เลย
เดี๋ยวสิคะพี่คะ โบราณบอกว่าคนแก่นี่เก้านะ
อะไรอ่ะ
คนแก่นะเก้า
คนแก่นั้นเก้า
ค่ะ แล้วมาหนึ่งคน
ใช่
ก็หนึ่งไง เข้ามาทางหน้าต่าง สี่ขม่อม914สวยนะ
นี่พอ <laughs> อะไรฮะ เป็นเจ้าเมืองนางเมืองนี่จะเล่นหวยเล่นเบอร์ด้วยเหรอ
อุ้ยหม่อมขาเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ แปลกมากเลยครับหม่อม แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะกำลังจะมาถึงมาแล้วเราจะรู้ได้ยังไง
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะให้พวกทหารอำมาตย์ในประตูเนี่ยเขาไปตรวจตราดูแล
ก็รับสั่งสิเพคะมีคนเข้าพยายามอยู่ด้านนอก
เนี่ยมีใครอยู่ข้างนอกบ้างไหม เข้ามานี่หน่อยสิมีใครอยู่บ้างอ่ะ
ขอเดชะพระราชาแม่ผลกล่าวไปยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าหมู่คอยไปยะค่ะ
โอ้หมู่คอยเหรอ
ไปยะค่ะ
ทำอะไรอยู่กันเนี่ย
เอาเป็นหน้าที่อยู่เวรยามเป็นรปภ.หน้าห้องพระบรรทมไปยะค่ะ
ขอบใจหมู่คอย นี่คอย
ไปยะค่ะ
ฉันฝันแปลก
เสด็จพ่อขวัญเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันฝันเห็นคนแก่
แก่มากไหม
โอ้อายุเป็น100 ปีทีเดียว
มากี่คนนะหม่อมพ่อ
ก็มาคนเดียว
หม่อมพ่อเห็นคนเดียว
คนเดียว
โอ้คนแก่ ตำราบอกว่า9
เห็นไหมหม่อมพี่เหมือนน้องเลย
เข้ามาคนเดียวเหรอ
คนเดียว
หนึ่งมีนะพระเจ้าค่ะ เข้ามาทาง
หน้าต่าง
โอ้4
941แน่นอนเลยเพคะ
นี่พอก่อนนะ
แล้วที่คนแก่นี้เข้ามาบอกเรื่องอะไรไม่ทราบ
ก็สืบเนื่องจากที่เราตั้งศาลเพียงตาเมื่อเช้านี้ที่หน้าพระตำหนักนะที่เทวาลัยเนี่ย บอกว่าขอให้ส่งให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ไม่มีความเมตตานะส่งผู้สืบบัลลังก์ให้มากับเรา ส่งผู้ที่จะสืบบัลลังก์แห่งนครไขแสงให้กับเราเนี่ย แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วเพียง นะแน่นอนที่สุดเลย นครไขแสงนี่ตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้ว เรานับถือเราบวงสรวงกันมาโดยตลอดการที่องค์สมเด็จทำพิธีบวงสรวงเมื่อเช้านี้แสดงว่าเป็นผลสำเร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะขอให้
พระเจ้าค่ะโอ้แน่นอนที่สุดเลย <laughs> ถ้าได้ผู้ที่ถือบัลลังก์เข้ามาภายในพระนครไขแสงแล้วก็
ฉันเองจะชื่นใจไม่น้อย
แต่ก่อนที่จะเดินทางมาถึงงวดนี้มันจะถึงมาแล้ว941อย่าลืมนะพระเจ้าค่ะ
เอาที่อย่าไปพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้มีการ กล่อมเกลาประชาชนมีการ ให้ประชาชนเนี่ยเขาหลงกัน ไปทั่วบ้าน
โอ้ สลักอยู่ในมือด้านขวา
ถูกต้อง
แสดงว่าเกล้ากระหม่อมจะต้อง คอยตรวจตราดูแล
ก็ใช่ ไม่ว่าจะเป็นชายหนุ่มคนไหนเดินทางมาเนี่ยนะ จับตัวดูให้หมด
จับตัวทุกคน
จับตัวทุกคน
ขอแลฝ่ามือ
ใช่ ถ้ามีกงจักรในมือด้านขวาแล้วก็นำพามาเฝ้าเราทันที
อย่าลืมนะค้อย เพราะเขาบอกว่าคนแก่บอกว่าเป็นคนดี มีความรู้มีความสามารถ ว่ามีบุญวาสนาจะเดินทางมายังนครเนี่ย
พระเจ้าค่ะพระแม่เจ้า โอ้ งั้น ขอให้ ใต้ฝ่าพระบาททั้งสองพระองค์เนี่ย สะสางพระพักตร์ ตอนนี้ข้าราชการคงจะมารอคอยอยู่เต็มท้องพระโรงแล้ว จะได้ออกว่าราชการ
ขอบใจนะ เรายังไม่ได้ออกจากห้องนอนเลย
พระเจ้าค่ะ
อย่าลืมนะ
ไปเฝ้าประตู พระเจ้าค่ะ กราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ
เอาเชิญเถอะพระเจ้าค่ะ
เอาแล้วพระจอมภพจักรพรรดิ พระจอมภพจักรพรรดิเฉลิมภพทรงปรารภเหลานิมิต แม่ยุกยอฤทธี เมื่อขอเดชะพระหลักเมืองเรืองฤทธีโปรดปราณีดลใจ ให้เขารีบครรไลมา ถึงยากดีมีจนต้องสมองจะรับไว้ยังเวียงวังทอง ในห้องมา เจ้าจอมวังสั่งการบ้านเสนาและจะตั้งพาราไขแสง โอ้แหลงเจริญ เมื่อจะตั้งพารานะไขแสงอย่าแหลงเจริญ
ฉากที่สองนำพาพี่น้องที่เคารพ มาพบกับ บ้านอโศก ภาพที่ปรากฏต่อสายตาพี่น้องที่เคารพอยู่ในขณะนี้ เขามีชื่อว่าท่านขุนหาญ เป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้าน แต่ทว่า ออกจะเป็นคนหน้าเลือดไปสักหน่อย ชอบทำนาเป็นหลังคน หนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้ชื่อว่านายเทิด เป็นหลานชายของท่าน อีกคนคือนายปราบ เป็นคนรับใช้ใกล้ชิด พี่น้องที่เคารพ วันนี้ตอนเช้าๆ ท่านขุนหาญ ซึ่งเป็นพ่อใหม่ ภรรยาน่ะเสียชีวิตไปนานแล้ว ท่านมีอายุมาก แต่ยังมักมากในเรื่องของกามารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆสวยๆแห่งหมู่บ้านอโศกเนี่ย ตกเป็นภรรยาลับของท่านมามากมายเพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นคนมีเงินใช้เงินหว่านซื้อ จนกระทั่งว่าชาวบ้านเนี่ย ไม่ค่อยจะพอใจต่อพฤติกรรมของท่านขุนหาญเป็นอย่างมากทีเดียว เอาละครับพี่น้องที่เคารพ ตัวละครเหล่านี้จะมีความสำคัญยังไงต่อนิยายเรื่องนี้ พี่น้องอยากรู้อยากทราบติดตามชมต่อไปครับผม จะชั่ว คนจะชั่วหรือจะดีนี่ไม่ใช่ว่าจะต้องมีทรัพย์ อยากนะต้องมีทรัพย์
นั่นแหละนั่นมัน
เหรอ
นะคนจะชั่วหรือดีไม่ใช่ว่าจะต้องมีทรัพย์ ไม่ใช่ว่านับพหูพันหรือชนะซา แต่คนดีดีเพราะงานการนานาอีกวิชาศีลธรรม นำไม่ดี
เป็นสตรีไม่มีศีลก็ศีลสวย เมื่อบุรุษด้วยไม่มีศีล ย่อมจะสิ้นศักดิ์ศรี คฤหัสถ์ไม่มีศีลก็สิ้นดี เป็นภิกษุศีลไม่มี รับรองว่าผีทั้งกลม อ๋อ และยกเศรษฐีนายทุนนี่ชื่อขุนหาญ ยาดาชื่อขุนหาญแล้วนะแม่นะ และยกเศรษฐีนายทุนชื่อขุนหาญ พวกชาวบ้านเกลียดหน้าพาคืนคม เป็นนายทุนในหมู่บ้านนามานสังคม ชอบชิมชมเด็กสาวและคราวกามา ภรรยาล้มหายมาตายจาก กูยังมักมากเมามัน อยู่ในเรื่องตัณหา เงินกูมีเต็มมือกูซื้อมันมา หญิงบ้านป่าหลายคนมันทนยอมตัว อ้อ ในวันนี้อยากพบเจ้าแน่สาวคนใหม่ ไม่รู้ใครแล้วนะ อ๋อ นะหรือสาวคนใหม่แล้วนะน้องนะ ในวันนี้อยากพบเจ้านะสาวคนใหม่คือศรีไพรลูกตาคง ที่ข้าหลงจนท่วมหัว นายเลือนแล้วกันนั้น ใครก็ที่ว่าตอนนี้ไปเอาอยู่แล้ว <laughs> ก็น้องศรีไพรไง อีไกลเห็น ก็ใช่ ใครนะ น้าปราบ อีไกล ชื่ออะไรนะ
ชื่ออีไกล
ศรีไพร
นั่นนะ
พูดให้ชัดสิ
และชัดบนไหนนี่ก็ชัดลุยแล้ว อีไกลลูกลุงคง
ศรีไพรลูกลุงคง นี่ลุง ผมว่า เดี๋ยวนี้ประชาชนชาวบ้านบ้านอโศกนี่เขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันแล้ว
เขาพูดว่าไง
เขาพูดว่าลุงเนี่ยทำตัวไม่ค่อยจะเหมาะสม
โอ้ย อย่าไปสนใจสิ <laughs> สนใจมันทำไมอ่ะ ฮะ ไอ้พวกปากหมา ไอ้พวกไม่มีเงินน่ะ มันพูดยังไงมันก็พูดได้ มันรังเกียจฉันน่ะ นะ มันอิจฉาฉันน่ะ เพราะฉันเป็นคนมีเงิน ใช่ ท่านเจนนี่เป็นคนมีเงิน คนนั้นคนมีเงินจริง แต่ว่าเงินที่ท่านได้มานั้นล้วนแล้วจะเป็นเงินที่ไม่ค่อยสุจริต
มึงรู้ได้ยังไงไอ้เปรตไอ้ปราบ
ไม่รู้เปลือนแต่มืด เต้นตำหน้าบัลลังก์คนทั้งเพ เอ๊ะ ขายเบอร์
อ้าว แล้วใครบ้างเขาไม่ขายกันล่ะ ก็ขายกันทั้งนั้นทั่วบ้านทั่วเมือง ทำไมล่ะ ขายหวยแล้วมันไม่ดีเหรอ กำไรจะตายไป โอ้ย ตัวไหนที่เราคิดว่ามันน่าจะออกงวดนี้ ปิดมันเสีย เปิดมันทำไมอ่ะ หรือไม่จะซื้อก็ลดครึ่ง จ่ายครึ่งราคา
ชาติเปาจริงตาย งั้นนะสมชื่อที่เขาเรียกว่านายเปา เบอร์ไม่ทันออกทีเล็ดแม่เบอร์พันตู้ปิดจะ 200 แล้วกิน เราไม่รู้อีชื่อใครกินวะ ไม่รู้อีชื่อตรงไหน ปิดหมด เฮ้ยแม่ ทีนี้เติ้นเดียวนะ พอญาเงินนั้นนะ ถ้าเติ้นจ่ายเงินไปนะ ตันตีตูด หลังจากนั้นว่าไปช่วยจ้าตลาดนาจุด ช่วยวัด ช่วยวา ช่วยจ้านตาเด็กกำพร้า หรือว่าไปช่วยคนยากคนจน
แล้วเป็นเรื่องอะไรไปช่วยมัน เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าจะได้มานี่มันไม่ใช่ง่ายเว้ยไอ้ปราบ ฮะ ได้มาสักนิดแล้วจะเอาไปให้คนอื่นน่ะมันเรื่องอะไร ฮะ ไม่รู้จักทำงานเนี่ยมันจนให้ตายโหงตายห่าไปเลย
อ๋อ แต่อย่าเล่นแบบนั้นเนี่ย คนใครมันมั่งอยากอีจนแบบ อยากอีรวยกันทั้งเพฮะ แต่คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ มันที่ทำพรือ ผู้หญิงก็จัดแม่เอ้ย ตามใจลุ่นที่ท่านขุนหาญว่าพรือ เจ้า เจ้า ช่วย ช่วย อายุ 27 28 30 แบบนั้น 21 22 ก็ยังเลย พอได้เงินก็ไปจักก่อนแม่เอ้ย ทำลิด ลิด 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 ไม่รู้จะกี่คนเลย เกิดในบ้านนาโจดนี่เป็นเมียเก็บๆ ของท่านขุนหาญเนี่ย
มึงอย่าไปพูด มันเป็นความสุขเว้ย เอ็งก็เห็นอยู่แล้ว ตั้งแต่เมียข้าตายไปนี่ข้าไม่คิดที่จะหาเมีย ฮะ ไม่คิดที่จะหาใหม่ ภรรยาคนใหม่กูไม่เอาแล้ว
อันนี้ ใจที่ไม่เอาไว้เป็นตัวเป็นตนน่ะ เลยไม่ไล่แก่ๆ แล้วพอได้ช่วยกันตักน้ำให้กิน
เอาเรื่องอะไร หากินทีละมื้อไม่ดีกว่าหรือ
ชาติอุบาทว์ไม่จมแก่ทิ้นตายโหงเป็น
นี่นะปราบ เราอยู่กับคุณลุงเนี่ยเงินเดือนนะ น้าปราบเดือนเท่าไหร่ ผมเดือนเท่าไหร่ เรื่องอะไรไปขัดคอเรา ทำงานเอาแต่เงินเนี่ย
มึงนั่นหลานบ่าวเนาะ
อ้าว แล้วไม่ช่วยคุณลุงแล้วจะช่วยใคร เราอยู่สุขสบายทุกวันนี้เพราะใคร ไม่ใช่เพราะคุณลุงเหรอ
เพราะคุณลุงนั่นนะ แต่ว่าคุณลุงเหมือนทำไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นั่นพี่นนท์นินทากันเท่า
ก็ช่างมัน ปากคนมันยาวกว่าปากกา นี่เป็นเรื่องอะไรไปฟังมันนะ
แหมเอ้ยแหม เจ้าบุตรโตน่าเอ็นดูแหละ เด็กเจ้า เจ้าก็น่าเอ็นดูพี่นนท์นะ ไอ้พอเห็นท่านขุนก็ละทำลิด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  ตาหวีตาหวี เย็ดแม่มบันคนนมก็ไม่ได้เท่าฝาจิ้นทีคิดว่า มาอ้อลอดิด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 แล้ว ตื้อว่าปันปรือมาลื้อท่านขุนตอนไหนเบี้ย แต่กับเราแหละแม่ไม่แลทีเดียว
แล้วจะไปดูทำไม ฮะ น้าปราบมีเงินให้เขาไหมล่ะ
เรามันจน เรามันไม่ใช่เศรษฐี เศรษฐีมีเงินก็ชื่อหลักได้นะ ใจแล้วจี เศรษฐีมีเงินเอาชื่อหลักได้ พี่หล่นรับแต่เป็นมา น้ำตาพี่แทนน้ำใจ จะจำจนตายเกยดำ
ไอ้บ้าเอ้ย เพลงอะไรของแก
เศรษฐีมีเงินนั่นนะ
เอาละมานิตนะ วันนี้ยังไงยังไงเนี่ย ลุงต้องการจะไปหาศรีไพร ครอบครัวของศรีไพรเนี่ยเอาเงินของลุงไปเยอะแล้ว